สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีที่ช่องตาเบอร์สุทุกคนครับสวัสดีบรรยากาศ ตอนนี้สี่โมงกว่า อากาศสี่โมง จัดตังกำลัง เตรียมอุปกรณ์ ขนลงมาจากรถยานี่ รถแห่เขาเจ้ามาฮอดจะโดดดิ
จะเขาบอก
หืม
จะเขาบอก
จักเหลียวว่าอย่างเนาะไอ้มาฮอดแล้วรถแห่เขาเจ้ากำลังซ่อมแล้วไอ้ชาติมาซ่อมจะโดดแล้ว
ไปแต่ก็ต้องถ่ายไปว่าพี่จะได้
จนอาจารย์สร้างจนมาแล้ว นั่นว่าอาจารย์สร้างอยู่นั่นบ่
นั่นแหละ
อาจารย์สร้างอาจารย์ยะอยู่หั่น อาจารย์ตัง มักหลายกีตาร์ตัวนี้
บ้าเราขึ้นเลย เอาตัวนี้โม่เลย
เอ้ากีตาร์กีตาร์บางตัวคันมันเล่นเข้ามือนี่โมเอานี่เสียงม่วนกว่า Fender มีเด้
เมียนครับ
คันว่า Fender ก็ซื้ออุปกรณ์ Fender มาใส่
สิปิกอัพ
เอ่อปิกอัพ พีแอมหมู่นั่น
เมียน เขาไม่ดีตัวนี้
แล้วก็ส่งตอนนี้อยู่นำไอดีมันเบียดก็ได้ เอาไปล้างเอาไป เบิ่ง พี แอมไหม บ่ใช่ให้เราใส่ปิกอัพ Bartolini ใส่ให้อยู่เดี๋ยวนี้ ปิกอัพเบสโทไบ
ในองค์กรของเรา แล้วใครหาหาพัดหนึ่ง
บ่เอาแล้ว Fender ก็ได้ไอ้บ่เอาแล้ว ว่าสิได้ก็เคลื่อนอยู่ตลอดนะ คือจังเงินสิฮอดนี่แต่ว่าก็มันมีเหตุจำเป็น
มีแนวมามีแนวมา
เออ มีแนวให้ต้องใช้เงินก่อนเลยสิเงินบ่ฮอดนั่น
มันบ่หวัดเลยดิ
อืม บรรยากาศก็คือจังสิมีฝนเนี่ยมื้อแลง
มีแถวผมว่าเอาไปเลย
เอาบ่มื้อนี้
เอาเฮง
เยี่ยมบ้านอาจารย์ดังมามื้อนี้ ให้แน่นั่นแหละ
เอาไปเลยอ่ะบอก
ไข้ขึ้นเรื่อยๆแหละแต่ก็ยังมาบ่ได้ดอกตอนนี้ อีกโดนอยู่ดอก รักษาให้มันดีเจือพุ่นแหละ
วันนี้พอกีตาร์แล้วประกอบก็เป็น หลายอย่างนี่ว่า ผมพอบัง ดังดีเนี่ย เพลงใหม่ดิ
บ่แล้วเพลงปันปันล่ะจบแล้วเท่ๆปันปันล่ะ
โอ้
บ่ได้เล่นจักเที่ย แต่เพลงออกมาบ่ได้เล่นให้เลาจักเที่ย อยากเล่นให้อยู่มันบ่มีเวลาเล่นบ่มีในสคริปต์
เยอะไป
เพิ่นบ่เขียนสคริปต์ลงให้เล่นจักเที่ย
ปังปัง
เออตัวนั้นก็ใส่กระเป๋าไว้ แม่นี่คือเว้ย
อะไร
มันคือมืออาชีพเลยไหม
ซื้อ ผู้สาวบอกซื้อมามันต้องขึ้นไหน
อืม โอ้ ป๊าดว่ะ
มันว่าอย่างเขาจะตาหักเลย
โอ้ คือดีแท้วะผู้สาวจักคนคนที่เท่าใด
โอ้ยคนคนปัจจุบันละ
บ่คนที่คนปัจจุบันก็คนที่สี่แล้ว ว่าอ้ายเห็นตัวคุยเทิงร้านก็คุยสองสามคนพู้นคืนหนึ่ง
โอ้ โอ้เท่าไหร่ มาไปทัวร์แล้วที
เอ้าอีหลีแหล้วเนาะเราก็เห็นบ่ซ้ำหน้าเทื่อชั่วโมงหนึ่งตัวก็คุยผู้หนึ่ง
เฮ้ยจะมาไปทัวร์ครับ
ตายโลดบัดนี้
เอาไปยังหรือไม่เอามาของ
อยู่กับจารย์ตั๋งครับมื้อนี้
ยังไงกลับบ้านที่จ่ายที่จ่ายเจ้า
ฮะ
ยังไงกลับบ้านที่จ่ายเจ้า
เมื่อยอยู่บ่
เมืองคนไหน เอาไปเป็นสอบ
โอ้ใส่กล่องพอดีเลยอะ ป๊าดพู้นน่ะ พอดีเป๊ะ
อีเด็กเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปียกแล้วคือมันถึงง่ายด้วยไหม
กล่องไว้นี่ล่ะจั่งทน
เอาเลยเลย รายงานผู้ซื้อให้ ราคาสามสามพันหก
ประมาณนี้ล่ะ
ไปต่อเพิ่น
แสดงว่ามือหนึ่งแม่นบ่นี่
งานครับไปต่อเพิ่น
คัน
อยู่หลังสยามเลย
คันเป็นกล่องแบบนี้มันแพงโลดแต่คันเป็นไฟเบอร์คือของอ้ายนั่นถูกอันนั้น มีแต่ไฟเบอร์ซื่อซื่อนี่แหม
กันกระแทกมาได้ กระแทกแค่กับถือไฟแบบ
อืม
ไฟเบิร์ด ก็สบายแล้วไปคิดมันไปคิดต่อไปคิดงาน
อืม พยายามอย่าหานั่นหานี่มาใส่หลายบัดนี้มันสิหนัก
นี่นะ
เคยใช้ส่ำใดก็ใช้ส่ำเก่า
ครับ
อย่าขนมาใส่คือของเราของซุมเรานี่ เราเห็นพื้นที่มันว่างเราก็ขนนั่นขนนี่มาใส่จนหนักแล้วคุมื้อนี้ หนักคือเก่าแล้ว กล่องเอฟเจ็ดพวกนี้เต็มมายะจักอิหยังอยู่ข้างใน เหลือแต่ปลั๊กไฟเข้าบ่ได้ซื่อกล่องเอฟเจ็ดเลย กับจารย์ตั๋งครับจารย์ตั๋งสิไปเฮ็ดวงใหญ่นำจักสองมื้อ ไปช่วยจารย์อิ้งสองมื้อ มื้อวันที่สามก็ จริงจริง โอ้ยคันแม่นรถแห่บ่มีงานวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่โอเคเลยเพราะว่าเราไปแค่สามมื้อ
เนี่ยไหลเลย
ยี่สิบแปดเราขึ้นมาไลฟ์อยู่พี้แหม
ครับ
ยี่สิบแปดเราขึ้นมาไลฟ์สดอยู่พี้แหมความหมาย
ผู้ใดมาส่งข่อยก่อนเท่านั้นล่ะ
มีอยู่ดอกคนมาส่งหั้น บอสหมู่นั้นแหล้ว บ่ซั้นก็ให้เขาเจ้าไปรับเอาอยู่พู้น
โอ้
เพราะว่าเราเล่นจากเราเล่นจาก อั่น เราเล่น มื้อแรกเราเล่นอยู่สุรินทร์ มื้อที่สองเราเล่นอยู่อุบล มื้อสามเราเล่นอยู่ศรีสะเกษ
สี่เจ็ดอ่ะ
ศรีสะ มื้อที่สามเล่นอยู่ศรีสะเกษก็พอดีไปลัดเอาตั่ว คันให้เราคิดว่าว่า มาลัดกันอยู่พี้มาลัดกันอยู่ศรีสะเกษ
มันเล่นยกคนนี้มาอีกคนนี้
ก็หั้นล่ะก็ร้อยร้อยเอ็ดศรีสะเกษแหม ร้อยเอ็ดก็ตรงไปคันแม่นคันแม่นตรงไปก็ศรีสะเกษแหม
เห็นบ่
เออก็เลยไป
เออสอบถามโซเฟอร์ครับ
อืม
ไปซอยร้านอะไรอยู่
ก็ต้องได้ไปช่วยแหล้วเล่นสอดแจ้งมันบ่ไหวแล้วเล่นสอดแจ้งแหม
ผมไม่พอ
ก็เล่นใน กทม. ก็พอไหวอยู่แล้ว
ผมไม่พอแล้วครับสอบแจ้ง
อันนี้กล้องยังไผซั้นนี่
ต้องบอก เออเออไอ้นุต้องเปิด
โอ้
ไปซื้อไหมยัง พันเจ็ดพันวาพันวาอันนั้นนี่ไหมให้โดริกผับเลย
โอ้
ดีเลยว่ะ
อืม
ให้รถวันที
โอ้เอาจารย์ตั๋งสุดยอดมากเลย หารถแล้ว เอฟ ซี หาผู้สนับสนุนผู้สิไปส่งแล้ว ผู้สิไปรับแหล้วเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณสวัสดีครับ